เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เราก็เข้าสู่รายการ Case Study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ ก็ฟังเป็นนิยายกันแล้วกันนะจ๊ะ สนุกสนุก ก็ยังเป็นสเกตกาเกือบสั้นทันปรโลกนะจ๊ะ ของ ยังอยู่ในเรื่องราวของทีมชนะสกุลนิยมเนาะ ไม่ใช่เป็นเรื่องพิเศษอะไรนะจ๊ะ อ๋อจะยกตัวอย่างอุปถาก สักหนึ่งท่านใช่ไหมจ๊ะ <laughs> สำหรับเรื่องราวการสร้างบารมีของลูกอุปถาก เพื่อที่จะเป็น sample หรือเป็นตัวอย่างเพื่อให้ลูกๆนักเรียนอนุบาลได้เห็นและเข้าใจในเรื่องราวการสร้างบารมี ของลูกๆทีมงานอุปถากได้ชัดเจนมากขึ้น นั่นก็คือ อยากรู้ไหม อันนี้ sample นะ sample ก็ ไปตามกำลัง แห่งบุญ ที่ปุ๊บมากันนะ เออ รีเช็คกันหลายๆท่านนะ ตรงกันไปหมดเลยอ่ะ น่าทึ่งเหมือนกันนะก็ไม่ได้บอกกันนี่นะ ก็ ปุ๊บก็ ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยนะ ตรงไปหมดเลยเนี่ย นั่นก็คือ เนี่ยตรงกันเลยแหละ <laughs> ทำไมล่ะ <laughs> ลูกอุปถากที่ทำหน้าที่ดูแลเรื่องภัตตาหาร และเรื่องการรักษาสุขภาพของพระเถระนั่นเอง อ๋อ อันนั้นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้นู่น ไม่อยากอ่านเลยเนี่ย อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ต้องอย่างนี้อย่างนั้น โอ้ ก็ไม่ทราบใครอะเนาะ แต่อย่างนี้ก็ ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้นี่ไม่ได้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ <laughs> เรื่องก็มีอยู่ว่า ในพุทธันดรที่ผ่านมา ตัวลูก คืออุปถักแซมเปิลนะจ๊ะ ได้เกิดเป็นกุลธิดาสุดสวย พุทธันดรที่ผ่านมาจ้ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการดูแลสุขภาพ อยู่ในครอบครัวของคุณหมอที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ประจำหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ครอบครัวของคุณหมอนะจ๊ะ ที่อยู่ใกล้กับเมืองหลวงของแคว้นพระราชาองค์ที่ออกบวช ซึ่งบรรพบุรุษของตัวลูกในภพชาตินั้นลูกอุปถากนะจ๊ะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคุณหมอที่มีชื่อเสียงทางด้านการ รักษาผู้ป่วยด้วยสมุนไพรทั้งสิ้น เรียกได้ว่าตระกูลโลกได้มีการสืบทอดวิธีการ รักษาด้วยสมุนไพรมาหลายชั่วอายุคนแล้ว มหาบาสิกาปีนี้ก็เป็นหมอเหมือนกันนะจ๊ะ เป็นคนเก่งและดีนะ เธอเรียนเก่งๆทีเดียว เป็นแชมป์ ในรุ่นเลยของจังหวัดเพชรบุรี นี่นะถ้าข้อมูลไม่พลาดเนี่ยนะจ๊ะ เก่งทีเดียวเนี่ย แล้วก็ เธอชอบ ยังกับพระเก่า เทศสอนนะธรรมะ เรื่องธรรมะจะเก่งทีเดียวนะ นี่เหมือนพระเก่างั้นแหละ ถือศีลแปดเป็นประจำ อืมแต่ยังไม่บอกเป็นใครกลัวจะรู้เนี่ย ยังยังไม่บอก เมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นเติบใหญ่ขึ้น คุณพ่อของลูกก็มักจะพาตัวลูกไปดูสมุนไพรในสวน พร้อมกับสอนวิธีการใช้สมุนไพรต่างๆกับตัวลูกจะเป็นประจำ เช่นสมุนไพรชนิดต้องนำมาต้มก่อนถึงจะก่อให้เกิดประโยชน์ แต่ถ้านำไปเผาหรือทานแบบดิบๆก็จะก่อให้เกิดโทษต่อร่างกายเป็นต้น เมื่อตัวลูกได้พบชาตินั้นได้มาศึกษาเรียนรู้เรื่องสมุนไพรต่างๆจากคุณพ่อของลูกมากเข้ามากเข้า ในที่สุดตัวลูกก็เริ่มชอบ และเกิดความสนใจใฝ่รู้ที่จะศึกษา เรื่องสมุนไพรให้ลึกซึ้งและจริงๆจังๆยิ่งๆขึ้นไป และด้วยความที่ตัวลูกในภพชาตินั้น เป็นเด็กสาวที่มีอัธยาศัย ใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ตัวลูกมักจะชอบหาเวลาว่าง มาอ่านตำรับตำราทางการแพทย์ ที่ครอบครัวลูกได้เก็บรักษาและสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งก็มีอยู่เป็นจำนวนมากขนาดเป็นห้องกันเลยทีเดียว อีกทั้งตัวลูกในภพชาตินั้น ยังได้พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องอนาโตมี หรือเรื่องระบบโครงสร้างอวัยวะภายใน ร่างกายอีกด้วย พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวลูกในภพชาตินั้น มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพ และการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยการใช้สมุนไพรมากขึ้นไปเรื่อยๆ และเมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นได้ศึกษาหาความรู้ เกี่ยวกับเรื่องวิธีการดูแลสุขภาพ และการรักษาโรคภัยไข้เจ็บโดยการใช้สมุนไพรมากเข้ามากเข้า ในที่สุดตัวลูกก็สามารถวิเคราะห์เจาะลึกจนสามารถสืบสาวหาสาเหตุ ที่แท้จริงการเกิดโรคได้ว่า โรคภัยไข้เจ็บจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน โดยส่วนใหญ่นั้น ล้วนเกิดขึ้นมาจากอาหารที่ไม่มีประโยชน์ และไม่ถูกสุขลักษณะทั้งสิ้น ในพุทธนอนที่ผ่านมานะจ๊ะ ดังนั้นถ้าหากเรารับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์อยู่เสมอ ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงและไม่ต้องเจ็บป่วยไข้ด้วยโรคต่างๆโดยเหตุนี้เนี่ย อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้เนี่ย หรือพูดง่ายๆว่า you are what you eat หรือทานอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนั่นเอง นี่เนาะ ท่าดีเหมือน <laughs> you are what you eat <laughs> เมื่อตัวโลก แต่ภพชาตินั้นสามารถวิเคราะห์เจาะลึกถึงกุญแจสำคัญในการดูแลสุขภาพได้เช่นนี้แล้ว ตัวลูกจึงเกิดปิ๊งไอเดียใสๆขึ้นมาว่า เมื่อสุขภาพที่ดีขึ้นอยู่กับอาหารที่ เรารับประทานเข้าไปแล้ว ดังนั้นเราควรที่จะนำสมุนไพรบำรุงสุขภาพ มาผสมผสานกันไปกับอาหารที่เรารับประทานกันไปทุกวันด้วย นี่น่า เพื่อเป็นการแปรเปลี่ยนจากอาหารธรรมดาธรรมดาให้เป็นอาหารสุขภาพ ที่สร้างความแข็งแรงให้กับทุกๆคนที่ได้รับประทานอาหารของเราเข้าไปนั่นเอง ทันทีที่ไอเดียมันเจอได้มันเกิดขึ้นมาในใจของตัวลูกในภพชาตินั้นแล้ว ตัวลูกก็ไม่รอช้า จะรีบคิดค้นสูตรอาหารสุขภาพขึ้นมาอย่างหลากหลาย ควบคู่ไปกับการทำรสชาติของอาหารให้อร่อย และถูกใจผู้รับประทานอย่างสุดๆ อืม และเมื่อตัวลูกได้พบชาตินั้นสามารถคิดค้นสูตรอาหารสุขภาพ ที่มาพร้อมกับรสชาติที่กลมกล่อมอร่อยได้อย่างลงตัวแล้ว ตัวลูกก็ได้ทดลองเปิดร้านขายอาหารสุขภาพ เพื่อพวกชาวบ้านมาลองลิ้มชิมรสกันในทันที หลังจากที่พวกชาวบ้านได้มาลองลิ้มชิมรสอาหารสุขภาพของตัวลูกได้พบชาตินั้นแล้วเนี่ย พวกเขาก็เกิดความรู้สึกติดอกติดใจอาหารสุขภาพ ที่ตัวลูกได้คิดค้นกันมาเป็นอย่างมาก ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ อาหารของตัวลูกมีความแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร แปลกใหม่ แถมยังมีรสชาติที่กลมกล่อมและอร่อยอร่อยกว่าอาหารทั่วๆไปอีกด้วย อร่อยลืมกลืนเลยเนอะ เรียกได้ว่าเชฟกระทะเหล็กถ้ามาเจอกับตัวลูกยังต้องชิดซ้ายตกเวทีประกวดไปเลยทีเดียว นี่เนาะโอ้ <laughs> เมื่ออาหารสุขภาพของตัวลูกในภพชาตินั้นได้รับความนิยมอย่างท่วมท้นเช่นนั้น จึงเป็นผลทำให้ตัวลูกกลายเป็นแม่ครัวที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งหมู่บ้านนั่นเองนี่เนาะ ในเวลาต่อมา พระราชาองค์ที่ออกบวชก็ได้เสด็จมาตรวจดูความอยู่ของประชาชน ภายในหมู่บ้านที่ตัวลูกในภพชาตินั้นอาศัยอยู่ ตอนนี้ที่ตัวลูกในภพชาตินั้นได้เห็นพระราชาองค์ที่ออกบวชแล้ว ตัวลูกเกิดความรู้สึกประทับใจและปลื้มปิติใจอย่างสุดๆจนทำให้ตัวลูกเกิดความคิดขึ้นมาในใจว่า ทำอย่างไรหนอตัวเราจึงจะมีโอกาส ได้อยู่รับใช้ใกล้ชิดพระราชานี่ องค์ที่ออกบวชนี่นะจ๊ะ และในทันใดนั้นเองตัวลูกก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า ตัวเราเองก็มีความรู้ความสามารถทางด้านการทำอาหารสุขภาพ อืม และอาหารสุขภาพของเราก็มีความแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร อีกทั้งรสชาติของอาหารก็ไม่ได้เป็นที่สองรองใครอีกด้วย ดังนั้นตัวเราน่าจะลองทำพระกยาหารไปถวายพระราชาดู เพื่อถ้าหากว่าพระราชาเสวยแล้วเกิดพอพระทัย ตัวเราก็จะได้มีโอกาสเข้าไปเป็นแม่ครัวทำอาหารอยู่ในวัง นี่นี่พุทธันดรที่ผ่านมานะจ๊ะ และเมื่อตัวลูกได้พบชาตินั้นคิดได้ ฉะนั้นแล้ว ตัวลูกก็ไม่รีรอได้รีบกลับไปปรุงอาหารสุขภาพ อย่างสุดฝีมือ เพื่อจะนำไปถวาย พระราชาที่ออกบวชในทันที ภายหลังจากที่ตัวลูกพบจากนั้นทำอาหารสุขภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวลูกก็ได้ฝากอาหารสุขภาพที่ตัวลูกทำอย่างพิถีพิถันอย่างสุดๆนี้ ไปถวายพระราชา องค์ที่ออกบวช แต่ด้วยความที่ในตอนนั้นพระราชาทรงมีแม่ครัวประจำพระองค์อยู่แล้ว จึงทำให้ตัวลูกไม่ได้ไปถึงพระองค์ แต่กลับไปถึงมหาดเล็กที่รับใช้ใกล้ชิดพระองค์แทน <laughs> ปรากฏว่าไม่ได้ไปถึงพระราชาถึงใครนะจ๊ะ อามหาดเล็กก็ อิ่มอร่อยไปเนอะ <laughs> หลังจากที่พระราชาได้เสด็จกลับเมืองหลวงไปแล้ว แต่โดยภพชาตินั้นก็ รู้ได้ในทันทีว่า อาหารของตัวเอง ไม่ได้ไปถึงพระราชาอย่างแน่นอน ที่ตัวโลกรู้เช่นนี้ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ตัวโลกมีความมั่นใจเป็นอย่างมากว่า จะพระราชาได้เสวยอาหารสุขภาพตัวลูกแล้ว เราจะต้องมี feedback หรือคำติชมตอบกลับมาอย่างแน่นอน แต่ปรากฏว่าหายแซบหายสอยเลย และอาหารสุขภาพของตัวลูกที่ฝากไปถวายพระราชานั้น กลับหายแซบหายสอยและเงียบกริบ จนเหมือนกับตัวลูกไม่ได้ถวายพระกายอาหารอะไรเข้าไปเลย พอเป็นเช่นนี้ตัวลูกจึงรู้ได้ในทันทีว่า พระกายอาหารที่ตัวเองได้ทำถวายคงไม่ได้ไปถึงพระราชาแล้ว ซึ่งก็เป็นผลทำให้ตัวลูกรู้สึกผิดหวังและเสียใจเป็นอย่างมาก นี่เนาะ แต่ถึงกระนั้นตัวลูกในภพชาตินั้นก็ไม่ได้ยอมแพ้ ได้มุ่งมั่นพัฒนาสูตรอาหารสุขภาพของตัวเองต่อไป ให้ดีมีคุณภาพ และอร่อยยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อมุ่งหวังว่าสักวันหนึ่ง เราจะต้องเป็นแม่ครัวที่ทำอาหารสุขภาพถวายแด่พระราชาให้ได้ และด้วยความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ที่จะเป็นแม่ครัวของพระราชาให้ได้นี้เอง จึงทำให้ตัวลูกไม่ได้สนใจพวกนมๆที่เข้ามาจิจิจะจะ เริ่มมาขายขนมจีบกับตัวลูกเลยสักคน เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นนมหล่อนมรวยหรือหนุ่มที่เก่งขนาดไหนก็ไม่อาจที่จะทำให้ หัวใจของลูกรู้สึกหวั่นไหวได้เลยแม้แต่น้อย นี่เนาะ และในสุดวันที่ตัวลูกในภพชาตินั้นรอคอยก็มาถึง นั่นก็คือทางพระราชวังได้มีการป่าวประกาศเฟ้นหาสุดยอดแม่ครัว จากทั่วทั้งแผ่นดิน เพื่อมาทำหน้าที่เป็นแม่ครัวคนใหม่ของพระราชาองค์ที่ออกบวช เนื่องจากแม่ครัวคนเดิมของพระราชามีอายุมากแล้ว และทางพระราชวังก็ได้จัดมีการแข่งขันทำอาหารครั้งยิ่งใหญ่ ดังนี้คือ ให้แต่ละหมู่บ้านคัดเลือกหาแม่ครัวที่มีฝีมือดีที่สุด ของหมู่บ้านมาหนึ่งคน หมู่บ้านละคนนะจ๊ะ จากนั้นตัวแทนแม่ครัวของแต่ละหมู่บ้านก็จะมาแข่งขันกันทำอาหาร เพื่อชิงแชมป์ความเป็นสุดยอดของแม่ครัวประจำหัวเมือง และในสุดแชมป์แม่ครัวประจำของแต่ละหัวเมืองก็จะมาแข่งขันกัน ที่เมืองหลวง ไปชิงชนะเลิศความเป็น champ of champ ทางด้านการทำอาหาร ซึ่งผู้ที่ชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนี้ก็จะได้มาทำหน้าที่เป็นแม่ครัวคนใหม่ของพระราชา นี่เนาะ ทันทีที่ข่าวการแข่งขันทำอาหาร ได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งแคว้น ประชาชนที่อยู่ในแต่ละหมู่บ้านต่างก็ alert เบิกบานและก็ตื่นเต้นกันเป็นอย่างมาก ที่พวกเขารู้สึกเช่นนี้ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ถ้าคนในหมู่บ้านของพวกเขา ได้ไปเป็นแม่ครัวของพระราชาแล้ว หมู่บ้านของพวกเขาก็จะได้มีหน้ามีตาและมีชื่อเสียงตามไปด้วยนั่นเอง และด้วยเหตุดังกล่าวนี้เอง จึงทำให้แต่ละหมู่บ้านต่างก็ได้คัดเลือก และเฟ้นหาสุดยอดแม่ครัว ที่มีฝีมือที่เจ๋งที่สุดในหมู่บ้าน เพื่อส่งไปแข่งขันระดับหัวเมือง โดยตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนแม่ครัวประจำหมู่บ้าน ที่จะเข้าไปแข่งขันชิงแชมป์ความเป็นสุดยอดของแม่ครัวประจำหัวเมือง เห็นนะจ๊ะ ส่วนว่า <laughs> เมื่อตัวลูกภพชาตินั้นได้เข้าไปแข่งขัน ชิงแชมป์ความเป็นสุดยอดแม่ครัวประจำหัวเมืองแล้ว ตัวลูกจะสามารถคว้าชัยชนะมาได้หรือไม่อย่างไรนั้น เราคงจะต้องมาติดตามกันในตอนต่อไปนะจ๊ะ